หมีสีน้ำตาลตัวหนึ่งกำลังเดินเล่นอยู่บนชายหาด ชายคนหนึ่งเหนี่ยวไกปืน ยิงมันจนตายด้วยกระสุนนัดเดียว ฟันที่แหลมคมอุ้งเท้าที่ใหญ่และขนของมัน คือรางวัลที่ดีที่สุดสำหรับนักล่า ถ้าไม่ชอบ ก็ยังสามารถล่าแพะภูเขาได้ เนื้อนุ่มๆชวนให้ลิ้มลองจนหยุดไม่ได้ นี่คือดินแดนแห่งขุนเขาที่ใครต่อใครต่างใฝ่ฝัน ชีวิตบนเกาะโคดิแอกทางตอนใต้ของ阿拉สกา ที่นี่เป็นบ้านของหมีสีน้ำตาลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ฤดูล่าหมีในแต่ละปีดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาที่นี่ และไม่คือไกด์นำทางล่าหมี โดยการสอนวิธีการและรับค่าคอมมิชชั่น เนื่องจากนักท่องเที่ยวขอยกเลิก ทำให้รายได้ลดลงอย่างมาก เพื่อความอยู่รอด เขาจึงต้องหันไปให้ความสนใจกับสุนัขจิ้งจอก บนเกาะแห่งนี้มีสุนัขจิ้งจอกขนาดใหญ่อาศัยอยู่ ขนคุณภาพดีเป็นที่ต้องการของนักสะสม มีราคาสูงกว่าสุนัขจิ้งจอกทั่วไปถึงสามเท่า เมื่อใดที่น้ำทะเลลดลง สุนัขจิ้งจอกจะลงมาหาอาหารตามชายหาด หลังจากเฝ้าสังเกต ไมก็เห็นในไม่ช้าว่า มีสุนัขจิ้งจอกสีเงินตัวหนึ่งเพิ่งออกมาจากป่า เขารีบยกปืนขึ้น เพื่อให้ยิงโดนในนัดเดียวต้องมั่นใจว่าอยู่ในระยะหนึ่งร้อยหลา พร้อมเสียงปืน เขายิงพลาด เห็นหมาจิ้งจอกวิ่งหนีไปเลยยิงซ้ำอีกนัด แต่ก็ยังไม่โดน สุดท้ายก็ได้แต่ปล่อยให้มันหนีไป ไม่รู้สึกเสียดายมาก เตรียมจะเปลี่ยนที่ไปเสี่ยงโชคดู พอเดินทางไปสักพักก็เห็นรอยเท้าใหม่ๆ คิดว่าพวกนั้นฉลาดแกมโกงมาก การตามล่าแบบบุ่มบามคงไม่ได้อะไร วิธีที่ดีที่สุดคือการซุ่มโจมตี จากนั้นไม่ก็ตัดต้นไม้พุ่มเล็กๆ ใช้พวกมันสร้างเป็นกำแพง เนื่องจากความสูงของสุนัขจิ้งจอกไม่พอ จึงไม่สามารถมองเห็นความเคลื่อนไหวหลังกำแพงได้ พร้อมกันนั้นก็เป่านกหวีดเลียนเสียงกระต่ายที่บาดเจ็บ บทเพลงที่แสนเศร้านี้ ฟังดูบาดหูเป็นพิเศษในถิ่นทุรกันดารอันเงียบสงบ และยังเป็นเพลงพิฆาตสุนัขจิ้งจอกอีกด้วย ถึงขนาดจะวิ่งมาตายจากที่ไกลๆ ไม่เพิ่งจะเริ่มเป่าได้ไม่นาน ก็เห็นสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งในสายตา เห็นมันทำได้ดีขึ้นไปอีก และเจ้าจิ้งจอกก็วิ่งเข้ามาตามคาด แต่แล้วก็หยุดกึก รู้สึกตังนิดๆว่ามีอะไรผิดปกติ ไม่จะพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ได้ยังไง รีบปรับตัว ตัดสินใจยิง จิ้งจอกก้มลงทันที พยายามคลานกลับเข้าไปในพุ่มไม้ ไม่เดินเข้าไปดูสถานการณ์ มีรอยเลือดบนหิมะ ตามรอยไปอย่างใกล้ชิด จนกระทั่งพบกับสุนัขจิ้งจอกที่ตายแล้ว มันคือสุนัขจิ้งจอกสีเงินที่สวยงาม ไม่จับที่คอของมัน แล้วยกขึ้น เดินออกมาจากพุ่มไม้ โยนมันลงบนพื้น ผูกเชือกที่ขาหลังข้างหนึ่ง แล้วแขวนสุนัขจิ้งจอกไว้บนต้นไม้ แสงตะวันเหลือน้อยแล้ว ต้องรีบถลกหนัง เขาชำนาญมาก ไม่นานหนังทั้งผืนก็ถูกถลกออกมา เท่านี้ก็ได้สองร้อยดอลลาร์แล้ว ไม่กลับไปด้วยความยินดีกับของที่ล่ามาได้ แต่เส้นทางล่าสัตว์ของเขายังไม่จบ วันรุ่งขึ้นก็ออกเดินทางอีกครั้ง พร้อมอุปกรณ์ เป้าหมายวันนี้คือหาเนื้อไว้กินช่วงฤดูหนาว ดีกว่าอาหารอร่อยๆของ阿拉สกา สุดยอดก็ต้องเป็นแพะภูเขา แต่พวกมันอาศัยอยู่บนภูเขาหินที่สูงชัน การจะขึ้นไปถึงที่นั่นยากมาก ด้วยเหตุนี้ไม่จึงจ้างเครื่องบิน ปีเตอร์เป็นนักบินที่มีประสบการณ์ ขนสัมภาระขึ้นเครื่อง พวกเขาก็ออกเดินทาง หลังจากบินไปหลายชั่วโมง ก็ถึงจุดหมาย ปีเตอร์จะกลับมารับเขาในอีกสามวัน ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ไม่ก็ต้องกลับมาตามเวลาที่กำหนด หยิบของ แล้วเดินเข้าไปในป่า ตอนนี้ต้องหาพื้นที่โล่งๆ เพื่อตั้งแคมป์ พักค้างคืน แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยออกล่า ไมค์เคลียร์พื้นอย่างง่ายๆ แล้วหยิบอุปกรณ์กางเต็นท์ออกมา เริ่มประกอบ ใช้เวลาไม่นาน ที่พักชั่วคราวก็เสร็จ แล้วก็ไปตักน้ำจากลำธารใกล้ๆ จากนั้นก็ทำอาหารเย็นริมฝั่ง นี่คือพาสต้าที่เขาทำเอง ระหว่างทำอาหาร ก็หยิบกล้องส่องทางไกลมาส่องดูยอดเขาฝั่งตรงข้าม พยายามมองหาร่องรอยของแพะภูเขา แต่น่าเสียดายที่ไม่เห็นอะไรเลย ตอนนี้บะหมี่สุกแล้ว ไมค์กำลังอร่อยกับอาหารเย็น วันรุ่งขึ้นเมื่อแสงแรกสาดส่อง ทุกสิ่งก็เริ่มต้นวันอันแสนวุ่นวาย นักล่าไมค์ก็เช่นกัน วันนี้เขาจะตามหาแพะภูเขาที่หายาก แต่น่าเสียดายที่ไม่เจออะไรเลย ตอนนี้ทำได้แค่ปีนขึ้นไปบนเขา เพื่อเข้าใกล้เป้าหมาย แพะภูเขาเป็นสัตว์ที่ล่าได้ยากที่สุด แค่คิดว่าจะต้องปีนภูเขาหิมะที่สูงชัน ไมค์ก็ปวดหัวขึ้นมาทันที เขาปีนขึ้นไปอย่างยากลำบากทีละก้าว รอยเท้าที่ชัดเจนปรากฏอยู่บนภูเขาหิมะ ทิ้งร่องรอยของมนุษย์ไว้บนดินแดนทุรกันดารแห่งนี้ พอปีนขึ้นมาถึงกลางเขา เขาก็พักเหนื่อยและสังเกตการรอบๆ โชคดีที่ บนยอดเขาปรากฏตัวแพะภูเขาหลายตัว เพื่อที่จะตามพวกมันไปให้ทัน ไมค์ออกเดินทางอีกครั้ง ก่อนถึงยอดเขาเขาเปลี่ยนเป็นเสื้อโค้ทสีขาว แล้วสวมหมวกที่คล้ายหัวแพะ เพื่อหลอกล่ออีกฝ่าย จากนั้นไมค์ก็ย่องขึ้นไปบนยอดเขา มีแกะตัวผู้ตัวหนึ่งกำลังมองเขาอย่างสงสัย พอหยิบปืนขึ้นมา อีกฝ่ายก็รู้ตัวและหนีไป ฟ้าเริ่มมืดแล้ว ดูเหมือนวันนี้จะไม่เหมาะกับการล่าสัตว์อีกต่อไป เขาต้องกลับถึงที่พักก่อนค่ำ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจนเช้าวันรุ่งขึ้น ไมค์กลับขึ้นไปบนภูเขาหิมะอีกครั้ง และโชคก็เข้าข้างเขา พอดีมีแพะภูเขาหลายตัวปรากฏให้เห็น ไมค์สังเกตเส้นทางการเคลื่อนที่ของพวกมัน คาดว่าอีกประมาณ สิบห้า นาทีพวกมันจะเข้ามาในระยะยิง เขาจึงหมอบลงและเริ่มรอ นี่คืองานที่ต้องใช้ความอดทน ค่อยๆลมหายใจเริ่มสม่ำเสมอ ผู้คนกลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมโดยรอบ ทันใดนั้นก็เห็นจ่าฝูงปรากฏขึ้นในสายตา มันตัวใหญ่และแข็งแรงมาก ไมค์ยังคงอยู่นิ่ง เมื่อฝูงใหญ่เดินออกมาอย่างสง่าผ่าเผย มองหาเป้าหมายที่ต้องการในฝูงนั้น และมันก็หยุดลงพอดี เป็นโอกาสทอง ไมค์ตัดสินใจยิงทันที แพะทนความเจ็บปวด มันวิ่งหนีอย่างสุดกำลัง แต่สุดท้ายก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว ล้มลงกระแทกพื้นอย่างแรง ไมค์ค่อยๆเดินเข้าไป แพะภูเขาตัวอื่นหนีหายไปหมดแล้ว นี่คือแพะตัวผู้ที่ยังหนุ่ม เนื้อนุ่ม เป็นเป้าหมายการล่าที่ดีที่สุด และมันตายไปก็ไม่ส่งผลกระทบต่อการขยายพันธุ์ของฝูง ไมค์จับหัวแพะขึ้นมา กระตุกสองสามที ให้เลือดในปากไหลออกมา จากนั้นก็เริ่มชำแหละ แพะตัวนี้ให้เนื้อได้ ยี่สิบห้า กิโลกรัม พอให้เขาผ่านพ้นฤดูหนาวอันยาวนานนี้ไปได้ คัดแยกเนื้อแพะใส่ห่อลงในกระเป๋าเป้ ส่วนหนังและหัวแพะก็ผูกไว้ด้านนอก เมื่อแน่ใจว่าไม่มีอะไรตกหล่น เขาก็ออกเดินทางกลับ เขาว่ากันว่าขึ้นเขาง่ายกว่าลงเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนแบกของหนัก ถ้าไม่ระวังก็อาจจะพลาดท่าได้ง่ายๆ ไมค์เลยต้องชะลอฝีเท้าลง ช่วงแรกก็ค่อนข้างราบรื่น แต่ไม่นานก็เจอกับหน้าผา เมื่อแสงอาทิตย์เริ่มอ่อนแรง เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องไปต่อ เขาหยิบเชือกออกมาผูกกับต้นไม้เล็กๆข้างๆ เพื่อใช้เป็นจุดยึด แล้วค่อยๆโรยตัวลงไป ด้วยประสบการณ์อันเหนือชั้น ลงจอดอย่างปลอดภัยหวุดหวิด เก็บกู้เชือกกลับคืนมา หันกลับไปมอง ก็ยังรู้สึกหวาดเสียวอยู่ โชคดีที่เส้นทางที่เหลือไม่มี อันตราย ทำให้การล่าสัตว์ครั้งนี้จบลงอย่างสมบูรณ์ เวลาผ่านไปช่วงหนึ่ง ไม่ทุ่มเทสมาธิทั้งหมดไปที่งานหลักของเขา วันนี้คลื่นลมดูแรงไปหน่อยนะ อดเป็นห่วงไม่ได้เลย เรือประมงเป็นเรืออลูมิเนียมยาว สามสิบห้า ฟุต ปกติใช้จับปลาหรือจับปู พอมาถึงที่ ข่าวดีคือเรือประมงยังอยู่ แต่โดนคลื่นซัดเสียหายไปเยอะ ลองตรวจดู พบว่ามอเตอร์สองตัวเสียแล้ว ข้างในมีน้ำทะเลเข้าไปเต็มเลย แถมสายไฟยังพันกันยุ่งเหยิงไปหมด นี่มันหายนะชัดๆ ทำให้ไม่รู้สึกเหมือนความดันขึ้นสูง และฤดูล่าหมีก็ใกล้เข้ามาแล้ว เขาไม่มีเวลาให้เสียมากนัก ตอนนี้กำลังคิดจะย้ายเรือประมงไปใกล้ๆแครบเล็ก ตรงท้ายเรือมีช่องระบายน้ำ ไม่ใช้เสียมปรับพื้นที่ แล้วก็เปิดสวิตช์ น้ำทะเลก็ไหลทะลักออกมาทันที นี่เป็นสัญญาณที่ดี แสดงว่าส่วนอื่นๆของตัวเรือไม่ได้จมน้ำ หลังจากสูบน้ำออกหมดเขาจะเตรียมหันหัวเรือ พอถึงช่วงน้ำขึ้นครั้งหน้าเรือก็จะลอยขึ้นได้ แล้วก็จะลากไปที่ทะเลสาบได้ เพื่อที่จะหันหัวเรือ เขาจึงยัดทุ่นลอยเข้าไปใต้ท้องเรือ ด้วยแรงลอยตัว เรือประมงค่อยๆเคลื่อนที่อย่างเป็นจังหวะ จนกระทั่งหัวเรือหันไปทางทะเล ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว เหลือแค่รอเวลาน้ำขึ้น รออีกสักพัก ให้น้ำขึ้น ไม่ขับเรือสะเทินน้ำสะเทินบกขนาดเล็กมา ตอนนี้ระดับน้ำขึ้นยังไม่พอ แต่เขาไม่อยากรอแล้ว จะลองใช้เรือเล็กดึงดู ก่อนหน้านี้เคยใช้แค่ลากซุง จะไหวไหมเนี่ย ทุกอย่างยังคงเป็นปริศนา ขณะที่เรือเล็กค่อยๆเคลื่อนไปข้างหน้า เชือกเริ่มตึง ตามมาด้วยเสียงเอียดอาด เรือเล็กออกแรงอย่างเต็มที่ แต่เรือประมงกลับไม่ขยับเขยื้อน ดูเหมือนว่าวิธีนี้จะไม่ได้ผล เพื่อหาคนมาช่วย เขาจึงยอมจ่ายเงินก้อนโตซื้อน้ำมันสามถัง พวกเขาก็ช่วยกันขนถังน้ำมันขึ้นฝั่งก่อน จากนั้นก็เริ่มพยายามกู้เรือประมง เรือขนส่งลำนี้มีแรงมาเยอะ ไม่คาดหวังกับมันมาก แต่เรื่องราวก็มักจะไม่เป็นอย่างที่คิด เรือประมงยังคงไม่ขยับเขยื้อน ไม่ให้เพื่อนหยุดก่อน เขาเอาทุ่นลอยน้ำยัดเข้าไปใต้ท้องเรือ จากนั้นก็เริ่มลองใหม่อีกครั้ง และครั้งนี้ก็ได้ผลในที่สุด เรือประมงที่ถูกงัดเริ่มจมลงไปในน้ำอย่างรวดเร็ว ทำให้ไม่ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ทะเลสาบครับอยู่ห่างออกไปครึ่งไมล์ เขาใช้เรือเล็กของตัวเองลากเรือประมงไปข้างหน้า แต่ตอนนี้เป็นช่วงน้ำลง ไม่สังเกตว่าระดับน้ำเริ่มลดลงเรื่อยๆ เขาต้องแข่งกับเวลา ถ้าพลาด เขาจะต้องรอถึง สิบสอง ชั่วโมง และคืนนี้จะมีพายุ คิดได้ดังนั้นเขาก็เร่งความเร็วขึ้น ภาวนาในใจไปด้วย บางทีสวรรค์อาจเมตตา ในที่สุดก็มาถึงทางเข้าทะเลสาบได้อย่างราบรื่น แต่ที่แย่คือ ความยากลำบากก็ตามมาด้วย น้ำตรงนี้ตื้นเกินไป เรือเสี่ยงที่จะเกยตื้น โชคดีที่เรือเล็กของไมเตรียมพร้อมไว้สำหรับช่วงเวลานี้ เขาเอาล้อลงมา เปลี่ยนจากเรือเล็กเป็นรถสามล้อบก แล้วก็พยายามลากเรือประมง ให้เข้าใกล้ชายฝั่งให้มากที่สุด พอได้ที่ก็หยุด แล้วทิ้งสมอหนักลงไปเพื่อยึดไว้ พอจัดการทุกอย่างเสร็จ เขาก็กลับบ้านได้ ส่วนเรือประมงก็จอดรออยู่ที่นี่ต้อนรับนักท่องเที่ยว สองสามวันต่อมาทะเลสงบ อากาศดีมาก ไม่ออกไปเดินเล่น ล่าสัตว์ปีกสักหน่อย เปลี่ยนรสชาติบ้าง ช่วงนี้กินแต่เนื้อแกะ เริ่มจะเลี่ยนแล้วเกาะโคดิแอกมีนกหลากหลายชนิดอาศัยอยู่ ไม่หวังว่าจะล่าเป็ดป่ามาเป็นอาหารเย็น ถึงแม้จะมีสัตว์ปีกอยู่ตามชายฝั่งมากมาย แต่ไม่ไม่สามารถพุ่งเข้าไปตรงๆได้ กฎหมายท้องถิ่นไม่อนุญาตให้ใช้เรือชนนก จึงเลือกที่จะจอดเรือในทิศทางเหนือลม แล้วเดินเท้าเข้าไปใกล้เป้าหมาย ยังไม่ทันที่ไม่จะลงมือ ฝูงเป็ดก็แตกตื่นเสียก่อน เหมือนโดนหินก้อนเดียวทำน้ำกระเพื่อม นกทั้งหลายบินขึ้นฟ้า เป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจ ไม่อดไม่ได้ที่จะสบทออกมา ได้แต่ยืนมองเนื้อที่หมายตาไว้บินหนีไป เขายังไม่ยอมแพ้ออกลาดตระเวนต่อ หวังว่าจะไม่เสียเที่ยวที่อุตส่าห์ออกมาในวันที่อากาศดีๆแบบนี้ จอดเรือเล็กไว้ริมฝั่ง แล้วก็เริ่มเดินเท้าค้นหา ในสภาพที่เสียงรบกวนน้อยลง เขาก็เจอฝูงห่านฝูงใหญ่อีกครั้ง ไม่ย่องเข้าไปอย่างลับๆ แต่ก็ยังถูกพวกมันจับได้อีก คว้าโอกาสเหนี่ยวไก สุดท้ายก็เหลือผู้โชคดีไว้หนึ่งตัว บาดเจ็บแต่ยังไม่ตาย กำลังพยายามว่ายไปยังที่น้ำลึก สีหน้าของไม่เปลี่ยนไปทันที เขาต้องรีบลงเรือตามล่าเหยื่อตัวนี้ไปทันที ไม่ยอมไม่ได้ที่จะปล่อยให้เป็ดในมือบินหนีไปอีกครั้ง เขาใช้กล้องส่องทางไกลเฝ้าสังเกตการอยู่ตลอด แต่กลับเห็นนกทะเลหลายตัวบินผ่านไปมา เหยื่อที่บาดเจ็บเมื่อกี้หายไปแล้ว ลางสังหรณ์ที่ไม่ดีเริ่มก่อตัวขึ้น เขาสำรวจรอบๆอย่างไม่ยอมแพ้ และเขาก็เจอจริงๆด้วย เห็นห่านยังไม่ตาย ไม่ก็เหนี่ยวไกยิงซ้ำอย่างไม่ลังเล ช่วยให้มันพ้นจากความทรมาน นี่คือสัตว์ปีกที่เรียกว่าห่านจักรพรรดิ ไม่เพียงแต่สวยงาม เนื้อของมันยังนุ่มมาก เรียกได้ว่าเป็นอาหารชั้นเลิศในบรรดาสัตว์ปีก แต่เนื่องจากพวกมันมีจำนวนน้อย ในแต่ละฤดูกาลเมล่าได้เพียงตัวเดียวเท่านั้น แต่ทุกครั้งเขาจะค่อยๆละเลียดกินมันหลายมื้อ ตอนนี้เขารอแทบไม่ไหวที่จะกลับไปแล้ว ตกเย็นก็มาถึงแคมป์ เอาห่านจักรพรรดิออกจากกระเป๋าเป้ แล้วก็เริ่มชำแหละ ตอนนี้ฤดูล่าหมีใกล้เข้ามาแล้ว ถึงตอนนั้นไม่จะยุ่งมาก ดังนั้นตอนนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญในการกักตุนอาหาร เนื้อส่วนอกเป็นส่วนที่ไม่ชอบกินที่สุด ห่านจักรพรรดิตัวนี้ก็เช่นกัน ส่วนที่เหลือค่อยๆกินเป็นอาหารในแต่ละวัน ล้างให้สะอาดแล้วเอาไปต้มในหม้อ พร้อมกับใส่เส้นและเครื่องปรุงรสลงไปด้วย กำลังจะทำบะหมี่น้ำซุปแสนอร่อย เพื่อยกระดับรสชาติให้ดียิ่งขึ้น เขาเลยใส่เห็ดลงไป แล้วก็หั่นหัวหอม ใส่ลงในหม้อเคี่ยวด้วยไฟอ่อน เวลาผ่านไปทีละนิด ในหม้อส่งกลิ่นหอมอบอวน ไม่ตักใส่ชามเตรียมชิม ถึงจะยังร้อนอยู่หน่อย แต่รสชาติใช้ได้เลยทีเดียว ทั้งมีเห็ดผลและรสชาติก็ลงตัวพอดี นี่แหละคืออาหารรสเลิศที่เขาใฝ่ฝัน เมื่อฤดูใบไม้ผลิมาเยือน ฤดูล่าหมีที่รอคอยก็มาถึงในที่สุด หมีสีน้ำตาลกว่า สามพัน ตัวบนเกาะก็ตื่นจากการจำศีล ไม่กลับมาทำงานยุ่งอีกครั้งหมีสีน้ำตาลเป็นสัตว์ป่าที่ก้าวร้าวมาก โดยเฉพาะหมีตัวผู้ จะล่าหมีเด็กที่ยังไม่โตเต็มวัย การล่าอย่างเหมาะสมเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาของประชากร และปีนี้ไม่โชคดีจับสลากได้โควตา หมายความว่าเขาจะได้ลงล่าด้วยตัวเอง ก่อนออกเดินทางก็ต้องเตรียมตัวกันหน่อย แถวนี้มันกันดาร จะหาซื้อกระสุนตามร้านก็ลำบาก ไม่เลยซื้ออุปกรณ์มา ทำกระสุนเองซะเลยจะได้มีกระสุนใช้เหลือเฟือ ชั่งดินปืนแต่ละเม็ดอย่างละเอียดถึงมิลลิกรัม แล้วก็บรรจุดินปืนลงในปลอกกระสุน จากนั้นก็ใช้เครื่องอัดใส่หัวกระสุนลงไปในปลอก กระสุนนัดหนึ่งก็ทำเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นเขาก็พยายามทำให้กระสุนทุกนัดมีความแม่นยำ สำหรับการปฏิบัติการครั้งนี้เขาตั้งใจจะพกปืนไรเฟิลสองกระบอก ตอนนี้ต้องทดสอบความแม่นยำของปืน เขามาที่ชายหาดเพื่อบรรจุกระสุน แล้วยิงไปที่เป้าที่อยู่ไกลๆสองนัดติดกัน จากนั้นก็เดินไปตรวจสอบ รูกระสุนส่วนใหญ่อยู่ในบริเวณเป้า ผลลัพธ์นี้ทำให้ไม่พอใจมาก จากนั้นก็นำปืนอีกกระบอกออกมา เป็นแบบที่ใช้บ่อยที่สุด ไม่ต้องปรับอะไรเลย ตอนนี้เขาออกไปล่าสัตว์ได้แล้ว บรรทุกสัมภาระต่างๆ มุ่งหน้าสู่จุดหมาย มีสุนัขล่าเนื้อคู่ใจติดตามไปด้วย ด้านหน้าทั้งสองข้างเป็นภูเขาสูงชัน เข้าสู่เขตหากินของหมีสีน้ำตาลแล้ว ไม่มองซ้ายมองขวา มองหาผู้โชคดีของวันนี้ หลังจากหมีสีน้ำตาลตื่นจากการจำศีล มันจะมาหาอาหารตามชายหาด มันวางแผนจะหาที่ราบแถวนี้ เพื่อตั้งหลัก รอสักสองอาทิตย์ จนกว่าจะเจอกับเป้าหมายที่น่าพอใจ และที่ตรงหน้าก็ดูเหมือนจะตอบโจทย์ แถมบนเขายังมีน้ำพุไหลลงมา แก้ปัญหาเรื่องน้ำจืดได้พอดี แถมทิวทัศน์รอบๆก็สวยงามราวภาพวาด ไม่กำลังกางเต็นท์อย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นเองเขาก็เห็นต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่เรียกว่าต้นผักชีล้อม ซึ่งเป็นอาหารหลักของหมีสีน้ำตาล อีกไม่กี่วันก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้ชนิดนี้ เขียวชอุ่มไปทั่ว สวยงามมาก ต่อไปก็จะเตรียมสำรวจรอบๆ เขาให้ความสนใจเป็นพิเศษกับสองข้างทาง ของยอดเขาความพยายามไม่สูญเปล่า ไม่นานนักก็เจอกับหมีสีน้ำตาลตัวหนึ่ง แต่มันเป็นหมีตัวเมีย กฎท้องถิ่นไม่อนุญาตให้ล่า ไม่จึงต้องค้นหาต่อไป หวังว่าจะเจอหมีตัวผู้ที่โตเต็มวัย ไม่นานเขาก็เจอมันบนชายหาด เพื่อความสะดวกในการสังเกต ไม่เลือกที่จะเทียบฝั่งแล้ว เดินไปทางหมีสีน้ำตาล เขาเดินอย่างช้าๆ ทั้งสองฝ่ายอาจเผชิญหน้ากันได้ทุกเมื่อ ไม่กลั้นหายใจ พยายามแยกแยะเพศของหมีสีน้ำตาล เป็นไปตามคาด มันคือหมีเพศผู้ตัวใหญ่ เขาตัดสินใจล่ามันทันที เพื่อให้สามารถสังหารได้ในครั้งเดียว ต้องรอให้หมีสีน้ำตาลเดินเข้ามาในระยะห้าสิบหลา และหมีสีน้ำตาลก็ยังไม่รับรู้ถึงอันตรายที่คืบคลานเข้ามา หัวใจของไมเต้นเร็วขึ้นโดยไม่รู้ตัว ในขณะนั้นเอง แต่จู่ๆหมีสีน้ำตาลก็หยุดชะงัก ราวกับได้กลิ่นอันตราย แล้วหันหลังหลบเข้าไปในเงามืด ไม่ยังคงหมอบอยู่ที่เดิมสู้กับมันด้วยไหวพริบ และเขาก็ตัดสินใจถูก เห็นเพียงหมีสีน้ำตาลหนีไปอย่างรวดเร็ว สำหรับการพลาดเป้าครั้งนี้ ไม่รู้สึกเสียดายมาก ทำได้แค่ก้มหน้ากลับไปยังแคมป์อย่างเซื่องซึม เวลาผ่านไปหนึ่งสัปดาห์โดยไม่รู้ตัว และไม่ก็ไม่เคยเจอเหยื่อที่น่าพอใจอีกเลย วันนี้เขาเตรียมขยายพื้นที่ลาดตระเวน ระหว่างทางเขาพบร่องรอยของหมีสีน้ำตาล เขาหยิบกล้องส่องทางไกลมาส่องดู เห็นแม่หมีตัวหนึ่งกับลูกอ่อนสามตัวอยู่กลางเขา การเลี้ยงลูกได้ถึงสามตัวพร้อมกันนั้นหายากมาก ไม่อดไม่ได้ที่จะมองดูอีกสองสามครั้ง จากนั้นเขาเลือกที่จะเดินทางต่อ มานั่งลงบนชายหาดเพื่อสังเกตการต่อ และในที่สุดครั้งนี้เขาก็ได้พบเจออะไรบางอย่าง มีหมีสีน้ำตาลตัวใหญ่โผล่เข้ามาในสายตา ก้นใหญ่และกว้าง เป็นลักษณะเฉพาะของหมีตัวผู้ และเป็นเป้าหมายในอุดมคติที่ไม่รอคอยมานาน เขาเริ่มลงมือทันที เตรียมดักหน้า ภูมิประเทศตามทางธุรกันดารมาก ความหวังในใจทำให้เขามีกำลังใจที่จะเอาชนะทุกอุปสรรค ถึงขนาดต้องขาหักก็ยอม ไม่รู้ทำไม จู่ๆบนเขาก็มีลมพัดแรง ไม่ยืนอยู่ตรงหน้าผาด้วยความหวาดกลัว ไม่กล้าจะมองวิวข้างล่างเท่าไหร่ แต่ก็เหมือนลูกศรที่พุ่งออกไปแล้วถอยไม่ได้ เขายังไงก็ต้องทำให้การเดิมพันครั้งนี้สำเร็จ กว่าจะทำได้แทบแย่ ในที่สุดก็ไปถึงชายหาดได้อย่างปลอดภัย เวลานานขนาดนี้ หมีสีน้ำตาลอาจจะไปจากที่นี่แล้วก็ได้ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของไมแล้วล่ะ มีนกทะเลรวมตัวกันอยู่บนชายหาด ส่งเสียงร้องเจี๊ยวจ้าวไม่หยุด ประสบการณ์บอกให้ไม่สังเกตไปทางนั้น และเขาก็เห็นจริงๆ หมีสีน้ำตาลที่เฝ้ารอแอบย่องเข้าไป หมีสีน้ำตาลกำลังก้มหน้าชิมอาหารทะเลอยู่อีกฝั่ง ตอนนี้มันไม่ค่อยระวังตัวเท่าไหร่ แต่ไม่ก็ยังไม่กล้าประมาท เขาคลานเข้าไปหลบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ระยะห่างแค่นี้อยู่ในระยะยิงพอดี ไม่ยกปืนขึ้น ในขณะที่หมีสีน้ำตาลยังคงเดินเข้ามาหาเขา นั่นหมายความว่าโอกาสสำเร็จกำลังเพิ่มขึ้น รอให้หมีสีน้ำตาลหยุด ไม่ก็ตัดสินใจยิง ทำให้นกทะเลทั้งหมดตกใจบินหนีไป และเจ้าสัตว์ร่างใหญ่ก็ลงไปนอนกับพื้นแล้ว ไม่ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ โดยไม่ประมาทแม้แต่น้อย เพื่อให้แน่ใจว่าตายสนิทแล้ว เขาจึงหยิบก้อนหินขว้างไป เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายไม่มีปฏิกิริยา ไม่จึงเก็บปืน และชื่นชมเหยื่อตรงหน้าอย่างละเอียด จนกระทั่งวินาทีนี้ เขารู้สึกเหมือนเพิ่งตื่นจากฝัน เขาล่าหมีสีน้ำตาลระดับราชาสัตว์ได้จริงๆ และกลายเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของไมไม่ว่าจะเป็นฟันที่แหลมคมหรืออุ้งเท้าที่หนา มันจะเป็นของรางวัลที่ดีที่สุดของเขา ตอนนี้ก็ถึงเวลาเอารางวัลแห่งชัยชนะกลับบ้านแล้ว